นัดชิงชนะเลิศ
อ่าฮะ มาแล้วตรงนี้
มาแล้ว
คือเกมสุดท้ายแล้วจริงๆครับเกมสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม เราก็ลุ้นไปไม่ต่างกับผู้ชมทางบ้านแล้วก็นักกีฬาตรงนี้บอกเลยว่า
ใช่ จริงๆเนี่ยผมเนี่ยผมบอกตรงๆผมอยากยืนพากย์มากแต่มันจะไปบังข้างหลังเขา
อ๋ออันนี้คือคุณขอด้วย
อันนี้จริงจริงๆเพราะว่ามันจริง
มันมากมันมากมันมาก
มันมาก มันมากมันมากจริงๆและนี่ครับการเซตแผนตอนนี้ต้องเขาเรียกว่าละเอียดละออที่สุดแล้ว
ครับ
มันพลาดไม่ได้แล้วตอนนี้มีอะไรต้องใส่เต็มครับถ้าคุณคิดว่าลูกากูคุณคือที่สุดคุณต้องใส่แล้วคุณต้องเอาลงมาแล้วคุณจะไปเก็บไว้รอบรอบแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะ
ครับผม <laughs> เอ้ยเดี๋ยวคุณต้องรอดูมันก็ไม่แน่
เออ เออรอดูรอดู นี่ผมไม่รู้จะทำอะไรเลยผมจับกระดาษ ขึ้นมาพลิกแบบเครียดแทนอะ
นี่ดูดูดูตรงนี้
ใช่
เครียดเหมือนกันนะคุณเจสซินนะ
มันเครียดแทนนะครับแบบแฟนบอลเคยดูบอลอังกฤษไหมกัดเล็บอะ
กัดเล็บกัดเล็บกัดเล็บ
คือตอนนี้ผมเอากระดาษมานั่ง ทับอยู่อย่างเงี้ยทับอยู่อย่างเงี้ยหลายรอบมากเครียดแทนเลยนะครับ
ครับ ครับผมเครียดแทงลงไปแข่งเลยฮะ
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกครับเละเลยครับ
<laughs> อ่ะมาครับเกมตัดสินชี้ชะตาสำหรับ PES Mobile สำหรับ GSB E-CUP ในปีนี้ของเราแล้วนะครับ
เหมือนเดิมครับคุณทางด้าน STC เนยชุดสีแดงนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับและ อภิชัยบุกจากขวาไปซ้ายเสื้อสีกรมท่าครับ โอ้มีจังหวะทักทายก่อนครับยังไม่มีอะไรนะหวาดเสียวเท่าไหร่ครับในเกมนี้ครับ
ครับผมเกมนี้ลึกๆแล้วนะใจผมเลยนะ
อือฮึจุดโทษเหรอ
ไม่ปิดบังความรู้สึกตัวเองเลยนะจุดโทษไป
คุยจุดโทษเหรอ
จุดโทษไป
เอา
เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้คนดูกำไร
โอ้โห
อันนี้เราคิดเองนะคิดเอง
ครับผมแต่ยิงได้ยิงครับยิงได้ยิงไปเลยครับครับ
ยิงได้ยิงไปเลยนะ <laughs> เอาแล้วลูกนี้เดวี่ครับโอ้โห จ่ายลูกนี้ย้อนรอยมังกรตัวเองนะงงนะ เทนเล็กซานเดอร์อาโนครับของ STC เนยครับทุ่มมาครับรูเบนดิแอส ลูคัสเอนองเดสครับ โอ้โหเกมนี้ดูละเมียดละไมกันขึ้นนะ
โอ้โหใครจะไปกล้าผีผามครับท่าน
หลังจากที่แล้วเนี่ยบุก โอ้เกมที่แล้วบุกกันเป็นพายุเลยนะโอ้โหนึกว่าทอร์นาโดนะเกมนี้ดูเนิบเนิบกันนิดนึงนะเป็น
อืม
depression พอนะ
ครับผม
ยังไม่รุนแรงมากนะจังหวะนี้เข้ามาครับโอ้โหไม่ได้ครับเขี่ยวไปครับบอลเป็นของคุณอภิชัยครับ โอ้บลักครับให้มาที่บราบิโอ โอ้โหดูครับปาเตนี่วิ่งกลับก่อนเลยครับดูครับไม่ไม่ได้ขึ้นมาบีบนะสังเกตนะ
โซนลึกนะ
อ่าโซนลึกครับแล้วมาที่เนม่าครับ ถ่ายออกขวาไปครับเมสซี่ เมสซี่เล่นกับเนม่า เนม่ามองข้างในยังไม่รู้จะจ่ายใครครับออกซ้ายมาก่อนครับที่เดวีส เดวีดูครับเกมนี้ถึงเนื้อถึงตัวกันตลอดครับ เมสซี่เมสซี่ออกขวาไปครับเจ้าเฟลิกเมสซี่เติมขึ้นมาจ่ายมาลูกนี้ไม่ผ่านมิลินโควิชซาวิชครับอ้าวแล้วไปแย่งมาได้ครับเมสซี่บอลอยู่ที่เจ้าเฟลิกเนม่ายังไงปั่นหรือเปล่ายิงกูทุบออกไปครับ
ลูกเตะมุมครั้งแรกของเกมนี้ครับ
พลาดครับนี่ครับดูครับหลังของทางด้าน
เอาละครับ
STC เนยพลาดเหมือนกันรับเนม่าเข็นเต็มๆเลยลูกนี้ปัดมือเดียวครับเกือบไป
กดเต็มข้อเลยครับ
อืมเชสซี่บอก
มันสะใจเลย
อะไรจะขนาดนั้นพี่
<laughs> ยิงขนาดนี้
ครับผม
อ่าและนี่คืออีกหนึ่งเขาเรียกว่าจุดเด่นของคุณอภิชัยนะ
ครับลูก set piece นะหรือลูกเตะมุมต่างๆครับมาแล้วครับจากกาเซโลเปิดมาลูกนี้เคลียร์ออกไปได้ครับโรนัลโดมงคืนกลับมาก่อนครับที่ปาเตแล้วดีดมาโรนัลโดจังหวะนี้ไม่ถึงเอ็มบัปเป้อ่าแล้วครับเกมนี้ดูคุณอภิชัยครับจะครองบอลได้เหนือกว่าครับแล้วดูเอสซีเนยเกมนี้ดูจะลงไปตั้งรับซะส่วนใหญ่เลยนะ
น่าจะรอเกมสวนกลับครับเพราะว่าตอนนี้หน้าเป้าเป็นเอ็มบัปเป้นะฮะ มาเน่ครับมาเน่มากับเดวี่จะเป็นสูตรที่เล่นในช่วง
เรายิงเลยโอ้โห
ยิง หลอกว่าจะส่งให้ริมเส้นแล้วตัดสินใจยิงเองครับ
อยู่ดีๆก็ยิงครับไลน์ไม่ตอบนะครับผม
อ่านั่นอยู่ดีๆก็หายครับ
เอาจริงเหรอเอาพี่เหรอ
โอ้ใช่
มาได้ไง
เมสซี่มากับฟานไดเรียบร้อยเลยครับ
มาแบบมาได้โอ้โห หนึ่งศูนย์ครับอภิชัยขึ้นนำไปแล้วจากเบอร์จิล
ฟานได
ฟานได โอ้โห
นี่ครับลูก set piece ครับ
เตะมุมคุณเมฆเพิ่งทักอยู่
บอกแล้วไปเผลอไม่ได้เลยเห็นช่องเมื่อกี้ไม่มีใครประกบฟานไดเลยครับ
เอาละครับแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เอสซีเนยรู้สึกกดดันจริงๆจังๆแล้วล่ะครับเพราะถูกนำครับ
ใช่ครับนี่ครับ เทคตัวมาตั้งแต่หลักสี่ถึงวิภาวดีรังสิตครับตรงเนี้ย
แล้วไปหม่งที่อนุสาวรีย์
<laughs> นู่นครับเออโอ้โห เทคมาไกลมากครับคนเดียวเลยครับ
โอ้ อ่าละครับ เกมพลิกมาเข้าทางอภิชัยละครับผมโอ้โห
บันเทิงแล้วครับ
นี่ ฟื้นมาแบบนี้ครับแล้วดูครับเอทีซีเนยจะอยู่ยังไงครับต้องเอาประตูตีเสมอบ้างแล้วครับครับขึ้นมาเพจแล้วอ่ะผู้สาวตูมสังหวะเมื่อกู้
<laughs>
มีการวอร์มขาไปเล็กน้อยฮะ เมสซี่ครับให้มาที่เนม่า ซาดิโอมาเน่ครับ มาเน่ ลากกี้ขึ้นมาครับ ดูครับไม่มีเพื่อนเลยครับไม่มีใครครบนะ <laughs> ไม่ใช่นะแล้วมาที่มาเน่อีกครั้งหนึ่งครับมาเน่ริมเส้นทางด้านซ้ายครับคืนกลับมาที่เดวี่ครับดูครับไม่รีบแล้วครับค่อยๆถ่ายบอลไปเรื่อยๆครับคุณอภิชัย ให้มาที่เจ้าการเซโลการเซโลคืนกลับมานี่แหละครับความเก๋าเกมครับเคาะให้โซนมันแตกไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ เจ้าเฟลิกซ์ เฟลิกซ์ไปทางขวาสุดทางเลยครับแล้วม้วนกลับมาอีกทีหนึ่งครับให้เมสซี่เมสซี่เข้าซ้ายไม่ยิงครับคืนมาให้ที่เนม่าเนม่าปั่นเบาๆลูกนี้แหมปัดออกไปได้ครับ
แต่ว่ามันได้ลูกเตะมุมอีกแล้วครับ
เตะมุมอีกแล้วนะ
พอเขายิงไม่ได้เขาหาจังหวะจบเพื่อเอา set piece และดูตรงกลางต้องระวังนะครับ
สังเกตลูกนี้ให้ดีๆครับ เมสซี่ครับเปิดมาแล้วฟานไดเรียบร้อยเวอร์จิลฟานได
เรียบร้อย ฟานได
สองประตูต่อศูนย์
อะไร
เฮ้ย โอ้โห
จากจำได้ไหมจากเกมแรกที่เล่นกันแล้วโดนเผาหัวเยอะๆเนี่ยคือฟานไดและเกมที่สามก็มาเป็นนีโร่ยิงสองลูกนี่ตรงนี้กองหลังนะ
เฮ้ยนี่เตะมุมหรือจุดโทษนะพี่
บอกแล้วว่าเขามีของดี
โอ้โหไปค้นตัวด่วนเลย
<laughs> ไม่ใช่ หมายถึงว่าแบบ
โอ้
skill การเล่นมีเทคนิคดี
โหแล้วดู เมสซี่เปิดมาฟานไดครับ โอ้โห
ผมเพิ่งจะบอกไปว่าตรงกลางมันโล่งมากครับ
เอาแล้วครับ เอฟ ที ซี เนยฮะ อยู่ยังไงแล้วครับแบบนี้ กดดันสุดขีดแล้วครับผมพี่ตู้มาไหมฮะอย่างนี้
เดี๋ยวมาแน่เฟอร์นันเดสครับมาครับโรนัลโด โรนัลโดมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ขอคืนบ้างแล้วยิงชันแหลบตรงนี้เข้ามือไปครับ
ขอคืนแล้วไปเริ่มใหม่นะเมื่อสักครู่ไม่ได้นะฮะ บ่งบ่งบอกอายุนักพากย์มากเลยนะเพลงแต่ละเพลงที่เราเล่นกันอย่างนี้นะ รู้หมดนะ
อ่าและเอ็มบัปเป้หลุดเดียวๆมีเอ้า
ใช่เอ้า เอ็มบัปเป้เป้าเป้า
จ่ายคืนมาเนี่ยเฉยเลยครับ ตัดสินใจยังไงแต่ว่ายังอยู่เอ็มบัปเป้ยิง
เอ็มบัปเป้อีกทีอีกทียิงโอ้โห
โอ้โห มันติดเซฟอยู่ครับ โอ้โหเมื่อกี้ถ้ายิงเองตั้งแต่จังหวะแรกนะมีสิทธิ์เสียบเหมือนกันครับ โหนี่ติดติดหลังนะเนี่ย
อืม
ติดหลังผู้รักษาประตูนะครับ
ครับผม เออโอบักนะ ส่วนตัวก็เหนียวอยู่แล้วนะโอบักนะมันผู้สาวตูแบบมือเก่า
ดูลูกเตะมุมของ
ดูบ้าง
เอส ที ซีบ้างครับ
เนยอยากโชว์เหมือนกันอ้าวเล่นสั้นๆครับมาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนโยนมาเสาสองไม่ถึงเอ็มบัปเป้
อยากยื่นคอไปหม่งแทนครับ
ไม่ต้องอะอยู่ตรงนี้แหละดีแล้วนะ โอ้สามสิบสองนาทีผ่านไปครับไวเหมือนโกหกตอนนี้สองศูนย์แล้ว
จ้า ใครจะเชื่อครับ
โอ้
เกมแรกโดนมา หกศูนย์ แต่ว่าจิตใจสภาพจิตใจยังสู้ขนาดนี้ครับ
ครับผมผมกลับบ้านแล้วโดนหกศูนย์
และตอนนี้สถานการณ์เขาพลิกกลับมาได้เปรียบด้วยนะครับ
โอ้ส่วนส่วนต่างที่สองประตูเลยนะแล้วดูครับยังเป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่าด้วยครับ เนม่าครับถ่ายทางซ้ายมาครับที่ซาดิโอมาเน่ มาเน่ทำที่เนม่าอีกครั้งหนึ่งครับออกซ้ายไปเดวี่เนี่ยเดวี่นี่เริ่มมีอิสระในการเล่นมากขึ้นแล้วครับหลังจากเกมแรกนี่โดนล็อกปิดตายไปเลยครับ ให้มาที่เนม่าอีกครั้งหนึ่งครับเมสซี่ เจ้าเฟลิกครับขวาเติมแล้วให้ไปเจ้าการเซโลเปิดมาเสาแรกครับแม่ไม่ได้โคแถวสองเป็นเฟลิกเก็บได้แล้วเมสซี่เข้าซ้ายยิงโอ้โหเต็มได้ครับเกือบไปครับเกือบสามประตูแล้วแถวสองเก็บได้ไหมได้ครับยังเป็นของเนม่าเนม่าออกซ้ายมาครับที่เดวี่ข้างในมีเนม่ายกมือรอเบิ้ลมามาเน่เบิ้ลหนึ่งสองกันสวยครับจังหวะนี้เมสซี่ไปปล่อยบอลผ่านหน้าไปแล้วยังได้ครับกาเซโลเมสซี่เล่นกันสองคนกาเซโลเล่นกันกับเมสซี่สองคนแล้วยังไงยังไม่จ่ายครับม้วนม้วนไปม้วนมาสุดท้ายโดนแย่ง
อ่าแล้วก็แล้วเป็นบอลสวนกลับของคุณเนยบ้างมาที่เอ็มบัปเป้ครับด้านหน้ามีเพื่อนวิ่งรออยู่ครับโรนัลโด โอ้แล้วเล่นสั้นๆกันครับวันทูเอ็มบัปเป้กับโรนัลโดครับเล่นกันสองคนครับโรนัลโดกับเอ็มบัปเป้และตักมาตรงนี้เอ็มบัปเป้
เอ้าเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยมาแล้ว
เรียบร้อยเอาแล้วครับ หนึ่งประตูต่อสองครับไล่มาโดยคิลิยานเอ็มบัปเป
คีลิยันเอ็มบัปเป้
้
โอ้ยเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยไม่จบกันสักทีคู่นี้
สุดจริง
โอ้โหไม่ยอมนะ
เอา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 แล้วสู้ๆกันทั้งคู่ครับ
เอาเอาเอาให้สุดเลย
เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุด
เต็มที่เต็มที่ โอ้มันจริงอะไรจริงนะ ท่านผู้ชมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้น่าจะโอ้โห เชียร์กันสนุกอะ
ครับ บอกเลยว่า นั่งกันไม่ติดอ่ะ นั่งกันไม่ติดนะเพราะว่าผมว่านะกองเชียร์ของทั้งสองทีมที่แบบรู้จักมาคุ้นกันอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
บอกเลยว่าลุ้นกันแบบมือเกร็งอ่ะ
ครับผมนึกว่านั่งกันไม่ติดเพราะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะ
เอาละครับต่อครับคุณอภิชัยบุกต่อบ้างครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีนะครับในช่วงครึ่งแรก แล้วก็น่าจะใกล้หมดเต็มที่แล้วครับน่าจะเป็นเพลย์สุดท้ายแล้ว เรียบร้อยครับ จบครึ่งแรกไปคุณอภิชัยเอ็มครับนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นอะไร
โอ้โหเดือดมากนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่
<laughs> คุณเครียด โอ้ต้องชัดยังไง
สนุก
โอ้โห สุดจริงครับสุดจริงอะไรจริงครับ
โอ้มันจริงนะทั้งคู่นี่พักผ่อนกันนิดนึงนะดู โอ้โห
ถึงขนาดเป่าปากเป่ามือกันแล้วครับตอนนี้ครับ
กดดันกดดันอย่างที่บอกครับอย่างที่บอก
รอเปลี่ยนแท็กติกกันก่อนครับในช่วงครึ่งเวลาหลังนะ
ครับ
มีเวลาอีกประมาณสี่สิบห้านาทีในเกม
ครับผม
ดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อน นะถ้าจะดื่มน้ำดื่มยังไง
น้ำดื่มเอ้ยเดี๋ยวแล้วนี่น้ำดื่มยี่ห้ออะไรฮะ
ธนาคารออมสินสิครับ
น้ำดื่มของธนาคารออมสินนะฮะ
ครับผม
ที่ tie-in กันแบบนี้แล้วนะ
ครับ
มาเกมครึ่งเวลาหลังเริ่มต้นขึ้นครับ ตอนนี้อภิชัยได้เปรียบอยู่นะนำทางด้านของคุณ เอทีซีเนยอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับแต่แค่ประตูเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เพราะว่าเขาก็เคยทำมาแล้ว
ครับ
อ่าเจ้าเฟลิกครับ ตัดออกขวามา เจ้ากันเซโลคล้องมาตรงนี้โรนัลโดได้มงแต่ว่ามันเบาไปครับเชนี่รับติดมือเลย เปิดยาวมาครับมาเน่อ่าแล้วข้างหน้ามีเหมือนจะลงมาแล้วอ๋อเป็นเอ็มบัปเป้ครับแม่มองไกลๆคล้ายๆกับพี่ตู้ของเรา
ครับผม
<laughs> นึกว่าจะลงมาแล้ว
แค่หนากว่า
เออ
เอาละครับครึ่งหลังมาครับซาดิโอมาเน่ มาเน่ออกซ้ายไปครับเดวี่แล้วดูครับนอนขวางไว้เลยครับยังเอาบอลกลับมาได้อีกครับ
ตอนนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับ การครองบอลค่อนข้างที่จะดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับในเกมที่สามตรงนี้ครับ จ่ายบอลแม่นยำเลยนะเกมสามนี่นะ ดูครับใจเย็นแล้วก็ค่อยๆเคาะเล่นไปครับ
ตามช่องนะ
เนย์ม่าร์ครับยกขึ้นมาให้โรนัลโดโอ้โหยังมงดักไว้ได้ครับ ปาเตปาเตจ่ายเสียครับอ้าวราบิโอน ราบิโอนโดนแซะยังได้อยู่ครับแล้วคืนหลังไปก่อนครับไม่รีบไม่ร้อนครับ
โอ้โหครองบอลแบบนี้ครับยิ่งสร้างความหงุดหงิดใจให้กับ เอทีซี เนยครับจะเอาบอลมายังไงครับเพราะสกอร์ก็ตามอยู่ครับ
อ่าและเดวี่มีโอกาสริมเส้นแบบที่เขาชอบถนัดถนีด้วย
ครับ
เนย์ม่าร์ปั่นโค้งโค้งโอ้โห
โอ้ยโอ้ ย แวบผ่านไปประมาณหกสิบห้าองศาลิบดาเหนือครับลูกเมื่อสักครู่
นี่ใครไปวัดครับเนี่ย
ไม่รู้
ก็มีก็ก็มีพระแหละที่ไปวัด
มั่ว ครับผม มุกโคตรเก่าเลย โอ้ยิงนี่เกือบเข้าเนี่ยถ้าม้วนกว่านี้นิดนึงนี่โอ้โหได้เรื่องได้ราวนะ
ครับผม
เอาละช่วงเวลาที่เหลือครับอีกประมาณสามสิบนาทีในเกมแล้วครับผม จะได้บทสรุปกันแล้วครับ
ตื่น ตื่นเต้น ผมบอกเลยว่าทุกท่านอย่า
กระพริบตา
อย่าพลาดเลยห้ามพลาดจนกว่าจะได้รับถ้วยพระราชทานเลยนะครับ
อืม ครับ
บรรยากาศความรู้สึกอารมณ์ในการแข่งขันออฟไลน์เนี่ยมันจะได้เห็นแบบชัดๆเลยนะฮะ
อุ้ยอุ้ยรับดูครับขึ้นมา เอ ที ซี เนยครับมิลินโควิดซาบิดครับออกทางซ้ายมาคอตัสมาโนลาสให้มาโอ้โหจ่ายไม่ดีครับพี่เมฆ
และโดนตัดอีกตอนนี้กลายเป็นว่า มันโซนพื้นที่ก็ดีคลองบอลก็ดีไปหมดครับ
โอ้นี่ครับไม่รู้จะเอาบอลมายังไงแล้วครับตอนนี้ดูครับ อภิชัยนี่ไม่ปล่อยเลยครับแล้วดูครับมาเน่เลี้ยงออกทางซ้ายไปครับเดวีสเดวีดึงหลอกแล้วโดนแซะกรรมการให้ฟาวล์เล่นต่อครับบอลที่มาเน่ มาเน่ป้ายคืนมาครับเมสซี่ เนม่าอีกครั้งหนึ่ง มาเน่จังหวะนี้โดนแซะไปแล้วได้ฟาวล์อีกครับโอ้โห
คือถ้าให้ผมสังเกตแผนทางด้านของคุณอภิชัยในเกมนี้ครับเขาส่งเมสซี่กับทางด้านของเนย์ม่าร์ยืนเป็นเอ่อ
รอปั่น
เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือเป็นหน้าต่ำเนี่ยรอปั่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะเนย์ม่าร์ขวาเมสซี่ซ้ายนะครับ
ใช่ อ่ะแต่ก่อนอื่น
เข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าได้ ลูกเตะมุมมีปัญหาอีกนะ กดดันพอสมควรเลยครับแผนการเล่น โอ้โหเอาละครับมีการเปลี่ยนตัวกันเกิดขึ้นบ้างแล้วครับ ช่วงประมาณสามสิบนาทีสุดท้ายนะครับ
ลุ้นนะ
สุดยอดเลย กลับบ้านไปผมนี่หลับยาวแน่ๆ
อ๋อคิดถึงเกมนี้แหละสนุก
อ้าวไม่เหนื่อย
อ๋อไม่เหนื่อย
เหนื่อยครับ
อ่ะมาครับเมสซี่ครับฟรีคิกลูกนี้ครับเรามาดูครับถ้าเข้านี่โอกาสส่งสู่แชมป์เลยนะจะเป็นเนม่าครับที่เป็นคนยิงครับ เนม่าปั่นลูกนี้เอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อยเลยโอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห
โอ้ย
เนย์ม่าร์จูเนียร์
บูดูเอทีซีเลยคุกเข่าเลยครับ โอ้โห
โอ้โห
มาโดนฟรีคิก แล้วเกมนี้เนี่ยคุณอภิชัยบอกเลยได้ประตูจาก set play หมดเลยเตะมุมสองแล้วฟรีคิกหนึ่งครับ
สามเกม
แล้วดูเนม่ายิงลูกนี้หมดจด
ผมบอกไปยืนตรงเสาก็รับไม่ทัน
โอ้โห
สามเหลี่ยมแบบเป๊ะๆเลยครับ
โอ้โหนี่ครับทีเด็ดจากลูก set play ครับของคุณอภิชัยครับโอ้โห
ผม
มาสามหนึ่งแล้วครับ
ถ้าจบแบบนี้ Comeback is real ต้องมอบให้เขาครับผมบอกเลย
มอบมงให้เลยนะเกมที่สองเขาก็ comeback กลับมาเขาต้องดวลจุดโทษอ่ะในชนิดที่หลังพิงฝาครับแล้วยังไม่จบมาเน่มาเน่โดนสกิเนียไม่ผ่านครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเดวี่เหลือยี่สิบนาทีในเกมก็ยังมีโอกาสครับ เอ ที ซี เนยยังไม่ถอดใจแน่นอนครับแล้วตอนนี้บอลอยู่ที่เมสซี่ไปมาที่เจ้าเฟลิกครับ ก็ยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลอยู่เหมือนเดิมครับโอ้โหแบบนี้เวลามันเผาไปเรื่อยๆครับเหลือยี่สิบนาทีครับ
เนย์ม่าร์ครับ ออกซ้ายมาซาดิโอมาเน่ และเล่นรอเพื่อนได้ครับเดวี่ เดวี่บอกแค่เป็นตัวปั่นป่วนก็พอครับเกมนี้ครับ เมสซี่ กาเซโลครับเข้าหน้ามาจอเฟลิกและเหมือนจะได้ฟาวล์ครับหรือล้ำหน้าเอ่ย
ล้ำหน้าครับ
อืม
ดูครับ
โอ้โห
มาอีกไม่ถึงยี่สิบนาทีในเกมนี้ครับเราจะได้รับรู้กันแล้วฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าฟันธงนะ
ใช่ ผมไม่กล้าฟันธงว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ว่า
ครับ แต่ตอนนี้ต้องมาแล้ว
ต้องดู ต้องสู้ครับ
ลูกที่สองต้องมาแล้วครับ เอ ที ซี เนยครับตอนนี้หลุยส์อัลเบโต้ครับให้มาที่บรูโน่แฟร์นันด์เอ็มบัปเป้ขึ้นมาหลุยส์อัลเบโต้ทำชิงหนึ่งสองกันแล้วแทงมาลูกนี้ไม่ดีครับโดนสกัดแย่งไปแล้วดูครับนี่ครับความเก่าเล่นหน้าโกโชเลยครับมั่นใจซะอย่างครับดูครับ แล้วเสียบอลครับให้มาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยังไงหมุนออกซ้ายมามาเน่เข้าขวาดีดคืนกลับมาไม่ยิงครับแล้วให้หลุยส์อัลเบโต้อีกครั้งหนึ่งออกซ้ายไปทางมาไกลๆครับมาโนลาสมาโนลาสลูกนี้ก็ทำลั่นไปครับ
และเป็นจังหวะสวนกลับบ้างครับจาเฟลิก ย้อนคืนมาไม่รีบแล้วครับโอ้โหเป็นจังหวะที่ เล่นกันแบบค่อยๆประคองค่อยๆเคาะขึ้นไปครับราบิโอน เมสซี่นี่ครับเล่นกันสองคนครับ เนม่า คืนมาที่ซาดิโอมาเน่ครับ แล้วดูเวลาลุกขึ้นมาครับ ริมเส้นนี่เติมสองเติมสามเลยครับเนม่าตัดเข้าในโรนัลโดยิง
ยิงไม่เข้า
ไม่เข้า
อ้าวมีหมูหกเหมือนกันครับ ดูครับลูกนี้เนี่ยตามสูตรเลยครับเนม่าหักมาแล้ว tap in ลูกนี้ไม่เข้าได้อย่างไรครับ โอ้เสียดายครับเจ้าตัวแบบนี้ก็ยังไม่จบนะครับถ้า สี่หนึ่ง เมื่อกี้น่ะอาจจะจบแล้วตอนนี้ยังไม่จบ
ผมอยากเห็นลูกต่อไปละ
เราอยากเห็นปาฏิหาริย์
ผมเริ่มเข้าใจการเล่นของทางด้านของคุณ เอส ที ซี เนยแล้ว กับการเล่นวันทูผมเข้าใจแล้วทำไมมันถึงหลุดบ่อยครับ
ครับผม
มันน่าจะเป็นเกิดจากการสวิตช์ตัวครับ
ครับผม
น่าจะสวิตช์ตัวยากพอสมควรเลยสำหรับ PES Mobile นะ
ครับเอาละครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับหลุยส์อัลเบโตออกทางซ้ายมาครับซาดิโอมาเน่มาเน่เปิดเข้ามาทุบออกไปแล้วไม่มีใครซ้ำครับ แล้วเหลืออีกห้านาทีเท่านั้นแล้วบอลยังเป็นของอาภิชัยครับแบบนี้เอาละครับดูครับเพนี้จะกินเวลานานเท่าไหร่ครับเมสซี่ออกทางขวามาครับเจ้าเฟลิกซ์คืนกลับมากันเซโลแล้วไปสุดเส้นแล้วครับเจ้าเฟลิกซ์แบบนี้ได้เล่นยาวๆครับเพลนี้เฟลิกซ์ดึงดึงกลับมาครับจะบุกหรือเปล่าไม่โยนครับนี่ครับเจ้าเฟลิกซ์เล่นกับเวลาครับเล่นที่มุมธงแล้วม้วนเข้ามาสวยเฟลิกซ์นี่แหละครับอ่าแล้วครับความเก่าแล้วสุดท้ายเสียบอลไงครับแงะออกมาได้ครับทางด้านของ เอส ที ซี เนยครับพี่เมฆ
ครับผมมาที่เอ็มบัปเป้โอ้แล้วโดนตัดครับราบิโอนครับคลองบอลยาวๆอย่างนี้เมสซี่มาที่มาเน่ก่อนทดเจ็บหนึ่งนาทีเท่านั้นครับแล้วทดเจ็บแค่หนึ่งนาทีคริสเตียโนโรนัลโดครับได้ยิงอีกลูกนึงยิงแรงเหลือเกินครับ
โอ้โหแล้วเสียบอล ยิง
เชสนี่แล้วผมมองว่าการปล่อยบอลของเชสนี่น่าจะ เป็นการปล่อยบอลครั้งสุดท้ายครับและเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โหคุณอภิชัยเอ็มครับ comeback is real และกลับมาชนะ ได้ในสกอร์สองต่อหนึ่งเกมเป็นแชมเปี้ยนของเราครับโอ้โห
แชมป์ ตบมือ ความยินดีด้วยครับสำหรับคุณอภิชัยครับผมโอ้สุดยอดจริงๆครับ
จิตใจคุณนี่คือสุดยอด
โอ้นี่ comeback กลับมาทั้งวันครับวันนี้ผ่านเกมที่บีบหัวใจมาตั้งแต่รอบรองชนะเลิศ
ใช่
มาจนถึงวันนี้ครับเกมแรกเนี่ยโดนอัดไปถึงหกประตูต่อศูนย์ครึ่งโหล
เป็นใครก็ว่าขาด
ใช่แล้วเกมที่สองเนี่ยก็ทำท่าไม่ดีครับ
แต่ชนะจุดโทษมา
กลับมา comeback ชนะจุดโทษแล้วเกมสุดท้ายครับเขาทำให้เห็นว่าเขากลับมาได้ครับนี่คือหัวใจของแชมป์ในวันนี้ครับ
บอกเลยว่าลูก set piece เขาคือโนหนึ่งประเทศไทย
แต่เหนือสิ่งอื่นใดอีกคนหนึ่งที่ต้องได้รับเครดิตเหมือนกันคือคุณ
ครับผม
เอส ที ซี เนยนี่แหละครับน้ำใจนักกีฬาครับก็ตบมือให้กับทั้งคู่ด้วยครับสุดยอดจริงๆทั้งคู่เลยครับทั้ง
ใช่ครับ
เอส ที ซี เนยและคุณอภิชัยครับสู้ได้ดีสมศักดิ์ศรีมาก
คือเล่นกันแบบทุกวินาทีมีค่า
ครับ
คือในเกมอะแม้ว่ามันจะ ห้า นาที แต่ว่าแบบ ห้า นาทีของพวกเขาอะสร้างให้เห็นถึงแบบศักยภาพของนักกีฬา e-sport จริงๆ
จริงๆ
นี่คือสุดยอดเลยนะ ผม โอ้โฮ
ต้องสู้ฮกจริงๆครับสู้กันได้ดีมาตลอดทั้งวันครับตาตึงมากตาตึงมากนี่ครับการแข่งขัน PES Mobile ครั้งแรกอย่างเป็นทางการของประเทศไทยของเรา
ครับผม อะ
สุดยอดขนาดไหนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูความมันในเกมเมื่อสักครู่กันก่อน
ดูไฮไลท์ในเกมสุดท้ายก่อนครับว่าทุกอย่างเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
นี่ครับลูก set play ครับอย่างที่บอกครับเตะมุมในฟานไดนี่โขกสนั่นหวั่นไหวครับตาข่ายนี่แทบขาดนะฮะ
และก็ลูกต่อมาก็ยังเป็นฟานไดค์อยู่ดีครับ
ใช่ครับโอ้โห
แล้วเป็นฟานไดค์สองลูกติดๆและลูกที่น่าจะตราตรึงคนที่รับชมรอบชิงชนะเลิศไปอีกนานคือ
ดู เนม่า
ลูกที่เนย์ม่าร์ปั่นฟรีคิกครับ มันทำให้เห็นเลยว่าแบบโอ้โหมันความที่แบบใจเย็นและแบบสู้มาโดยตลอดเนี่ย
ครับ
มันมีผลครับ มันมีผลจริงๆครับ นี่ครับ สองหนึ่ง เนี่ย ตามมาแล้วนะ จิตใจเริ่มดีขึ้นแล้วครับ แต่ไปโดนดับฝันด้วย
ใช่ครับ
ผมว่าการยิงฟรีคิกของ PES Mobile ไม่ได้ง่าย
ครับ
และเขาผมเห็นเลยว่าเขาซุดลงไปทั้งคู่เลยครับ
ใช่ครับ
คนยิงได้ก็ซุด คนที่โดนยิงก็ซุด แสดงว่าแบบ โอ้โห มัน มันทำได้ยังไงกัน
ครับพวกเราสองคนก็หวังว่าจะได้เจอพวกท่านในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปนะหวังว่าจะได้เจอกันอีก
อ่า หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะผมบอกเลยว่าถ้าใจคุณขนาดนี้นี่
ครับผม
ใครก็ได้
เผลอๆนี่อาจจะมีการแข่งแบบข้ามเป็นนานาชาติก็ได้ใครจะไปรู้ถ้า
ใช่
community มันเติบโตขึ้นแล้วเราได้รับการยอมรับแบบนี้แล้วผู้คนเข้ามารับชมกันสองสามพันคนแบบนี้
ครับ
ใครจะไปรู้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแน่
อ่า
ลีกอาจจะมีก็ได้อย่างที่เราบอก
ใช่ๆ ผมมองว่าทุกคนครับเป็นแรงสนับสนุนให้วงการ e-sport ได้ไม่ว่าจะเป็นเกมทางด้านของ PES เองก็ตามหรือว่าเกมอื่นๆนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับกับการสนับสนุนในหนทางที่มันดีอ่ะเราอยู่กันตรงนี้ครับ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินด้วยกับทัวร์นาเมนต์ดีๆอย่างนี้ครับ
ครับผม
จีเอชบี
ครับ
E ครับนะครับ ตรงนี้ครับผม สองคนสรุปผลกันนิดนึงครับสำหรับแชมป์ใน PES Mobile จี
ครับ
เอส บี E ครับครับแชมป์ได้แก่คุณอภิชัย
อภิชัย
แซ่ลิมแหมบอกชื่อจริงไปเลย
อ่า
บอกชื่อจริงไปเลย
ครับ
ส่วนทางด้านของ
พีซี
แพลตฟอร์ม พี เอสโฟร์เป็นทางด้านของ
พี เอสโฟร์
ซี โอ
ครับผมคุณซุดซุด
อ่า อ่าสุดสุดอ่าสุด
ซุดอีเอฟโอ
จี เอฟ โอ
ครับผมก็ได้แชมป์ทั้งสองรายการไปก็สรุปเงินรางวัลรวมนี่รายการของเราก็เกือบสองล้านกว่าบาทโอ้โหครับผม
ครับผม ใช่ครับ อ่ะ
อ่ะเอาละครับวันนี้ครับผมเซลเฟอร์และลูกพี่เมฆครับเราสองคนถ้ากล่าวคำใดวาจาใดล่วงเกินใครไปกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมเซลเฟอร์ครับ
ครับผม ผมลูกพี่เมฆครับผม
เราหมดหน้าที่แล้วครับเดี๋ยวขอส่งต่อให้กับ เอ็ม ซี เลยครับ
และเราได้ทราบแล้วนะคะว่าแชมป์ทั้งสองรายการเป็นใครบ้าง เรียกว่าคุ้มกับการชมตั้งแต่แรกเลยทีเดียว เพราะว่าถือว่าสมศักดิ์ศรีทั้งสองแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ PlayStation โฟร์ หรือว่าแพลตฟอร์มบนมือถือนะคะหรือว่าออนไลน์นั่นเองนะคะก็สนุกจริงๆแหละ เรามาดูกันหน่อยละกันย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับแชมป์ของแพลตฟอร์ม PlayStation โฟร์ นะคะคือทีม ซุส อี เอฟ โอ แล้วก็แพลตฟอร์ม mobile นะคะคือคุณอภิชัยนั่นเอง สนุกสนานค่ะ แล้วก็เราเชื่อว่านี่แหละคือสตาร์ทของการเริ่มต้นการแข่งขัน e-sport ที่ถือได้ว่าปีนี้เป็นปีแรกด้วยสำหรับ mobile เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าปีต่อๆไปจะมีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเกมเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียวละ ครั้งนี้เราเรียกว่าการเล่นเกมเนี่ยสามารถสร้างรายได้อีกด้วยนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ชนะเราได้เห็นกันแล้ว อีกสักครู่เดียวค่ะ เราจะได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจ กับพิธีมอบรางวัลถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเงินรางวัลกับการแข่งขัน จี เอส บี E-Cup สองพันยี่สิบ Thailand Open Tournament นะคะ อีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะ และครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากขาดผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการในการแข่งขันกีฬา e-sport ที่ทำให้กีฬาประเภทนี้เป็นที่ยอมรับกว้างขวางมากขึ้น สร้างอาชีพแล้วก็มองเห็นโอกาสในการเริ่มต้นกับ e-sport ยึดเป็นอาชีพหลักได้นะคะ ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินและอีกสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ประเทศไทยใน หนึ่งร้อยแปด ปี ขนม
บุหลันดันเมฆ บิงซู
ของเล่น และไปธนาคารอะไร
คลังออมสิน
กู้เงินกันยังไง
ต้องกู้กับเจ้าทรัพย์ และต้องมีหลักทรัพย์ไปประกันไว้ วันนี้ธนาคารออมสินทำให้ง่ายขึ้นกว่านั้น ด้วยสินเชื่อบัตรเงินสด Prima Card และ People Card สมัครก็ง่ายไม่ยุ่งยาก ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา
ยุคสมัยเปลี่ยน แต่ออมสินดูแลคนไทยไม่เปลี่ยนแปลง
ฮะ จบแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเขมจิราจันหอมนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างมากที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบรางวัลถ้วยพระราชทานการแข่งขัน จี เอส บี E-Cup สองพันยี่สิบ Thailand Open Tournament ค่ะสำหรับการแข่งขัน e-sport นะคะกับเกมฟุตบอลระดับทวีปเอเชีย และถือว่าเป็นการแข่งขันถ้วยพระราชทานที่เดียวของกีฬา e-sport ในประเทศไทย และการแข่งขันในปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีที่สองที่ได้จัดขึ้นค่ะ ความพิเศษของปีนี้นอกเหนือจากที่จะเป็นการแข่งขันนะคะบนแพลตฟอร์มคอนโซล PlayStation โฟร์ ประเภททีม สองต่อ สอง ปีนี้ยังถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทย กับการแข่งขันบนแพลตฟอร์ม mobile ประเภทเดี่ยว หนึ่งต่อ หนึ่ง ค่ะ และยังเป็นการแข่งขันที่มาพร้อมกับเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาทเลยทีเดียว นอกเหนือจากเงินรางวัลแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีในเรื่องของประสบการณ์การแข่งขัน รวมกับผู้เล่นนะคะระดับแนวหน้าของประเทศ แล้วนอกจากนี้ค่ะยังเป็นโอกาสอันดีนะคะที่จะมีแมวมองจากทางสโมสรต่างๆ จะมาคอยมองหาผู้เล่นฝีมือดีที่จะมาเข้าทีม e-sports นะคะต้องถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬา e-sport มืออาชีพอย่างแท้จริงค่ะสำหรับการแข่งขันที่ผ่านมานะคะก็ถือได้ว่าได้รับเสียงตอบรับจากผู้สมัครเข้าร่วมแข่งขันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว และผู้เข้าแข่งขันในทุกๆประเภทเองก็เต็มที่ในการแข่งขันเป็นอย่างยิ่งนะคะ จนวันนี้ค่ะเราจะได้พบกับผู้ชนะในการรับรางวัล ซึ่งจะมีทั้งถ้วยพระราชทาน รวมถึงเงินรางวัลกลับบ้านไปด้วยนะคะ A very good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. My name is Guang Kim Jira. It's my honor to be a master of ceremony for this fantastic occasion. And I would like to welcome you to the Royal Award Ceremony of G S B E-Cup twenty twenty Thailand Open Tournament and ASEAN Major Esports Soccer Tournament. And also, this is the only esport tournament in Thailand that the winner will receive the Royal Cup. So this year is the second year that the tournament has been held with our expanding focus from the providing competition only on PlayStation console platform for team individual. But this year, we would like to expand the competition on mobile platform for individual category as well. So the winner of G S B E-Cup twenty twenty Thailand Open Tournament will take home the total grand prizes of over two million Thai baht. But not only that, this tournament also provides an unforgettable experiences and career opportunities and for contestants to face against the top players across Asia, which all players Can also be spotted by any professional esport club who seek the new potential player to join their team. So, distinguished guests, ladies and gentlemen, today winner will receive the Royal Cup and the grand prizes back home. และในลำดับนี้นะคะ จะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของลำดับพิธีการในการอัญเชิญถ้วยพระราชทานการแข่งขัน จี เอส บี E-Cup สองพันยี่สิบ Thailand Open Tournament ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนำโดยท่านประธานในพิธี ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสิน สายงานบริหารธุรกิจลูกค้าบุคคล คุณพัชรพงษ์อนนท์สิริพร และคณะทำงานธนาคารออมสินค่ะ And right now, distinguished guests, ladies and gentlemen, I would like all of you to please respectfully welcome the Royal Cup trophies of G S B E-Cup twenty twenty Thailand Open Tournament. So right now, please welcome the parade of the Royal Cup trophy provided by Their Majesty the King and Queen of Thailand is led by Executive Vice President, Personal Customer Business Management of Government Savings Bank, Mister Pacharapong Anonsiripon, and members of Government Savings Bank. ขอบเรียนเชิญค่ะ และในโอกาสนี้นะคะต้องขอกราบเรียนเชิญท่านประธานใน